สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ อย่าให้ความเชื่อใจไว้ใจทำให้คุณหูหนวก ตาบอด กลายเป็นคนโง่ โดนสวมเขาโดยไม่รู้ตัว หรือรู้ทั้งรู้ แต่อย่าพยายามหลอกตัวเองอยู่เลยครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ อาการของคนนอกใจ ระวังจะโดนสวมเขา นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน จะได้รู้และแก้ไขได้ทันครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ผิดเวลา เรื่องแรกที่ควรสังเกตก็คือเรื่องเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลับบ้าน เวลาที่เขาโทรหาคุณอยู่เป็นประจำ เดี๋ยวนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติไปไหม กลับดึกหรือบอกว่าลืมโทรหา เป็นสัญญาณอันตรายอันดับแรกๆที่ต้องระวังครับ ข้อที่สอง ทำตัวเหมือนโสด ถ้าพักหลังมานี้เขาชอบออกไปไหนมาไหนคนเดียว หรือขอไปเที่ยวกับเพื่อน มากกว่าอยากไปไหนกับคุณเหมือนเมื่อก่อน แถมยังแต่งตัวหล่อ ดูแลตัวเองดีกว่าที่เคย ทำตัวเหมือนคนโสด ไร้พันธะแบบนี้ จับตาดูดีๆ อาจซ่อนใครไว้กันหรือเปล่าครับ ข้อที่สาม โมโหเบอร์แรง เรื่องเล็กๆน้อยๆกลับกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่โต อะไรที่เคยชอบก็ไม่ชอบ อะไรที่เคยยอมให้กันได้ วันนี้ก็ไม่ยอม ไม่ง้อ อาจเพราะเขากำลังหาเหตุผลที่จะเลิกกับคุณอยู่นั่นเองครับ ข้อที่สี่ มือถือข้า ใครอย่าแตะ หวงมือถือมากกว่าปกติ ล็อกรหัสโปรแกรมแชทต่างๆ เมมเบอร์ชื่อแปลกๆที่คุณไม่รู้จัก หรือชอบมีสายลึกลับโทรมา แถมเขายังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บ่อยๆ แบบนี้แหละ อาการของคนนอกใจครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเสียอาการของคนนอกใจ ระวังจะโดนสวมเขาจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ไม่ได้สนับสนุนให้ต้องระแวงนะครับ แต่อยากให้ระวัง ถ้าแฟนของคุณมีอาการเหล่านี้เมื่อไหร่ จับตาดูไว้ให้ดี เพราะว่าคุณอาจกำลังถูกนอกใจอยู่ก็เป็นได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ